รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนายสุรชัยโสภาพรหมผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนนาจะหลวย นายสุรชัยโสภาพรหมวุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาจะหลวย วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การปฏิบัติงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จากนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้การพัฒนาประเทศไปสู่เป้าหมาย ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข เศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคมเป็นธรรม ฐานทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้กำหนดนโยบาย ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โรงเรียนนาจะหลวยได้ดำเนินงานและจัดกิจกรรม การเรียนการสอนให้สอดคล้องตามนโยบายที่กำหนดให้ โดยมีขอบเขตงานดังนี้ นโยบายที่ 1 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ โรงเรียนนาจะหลวยได้ดำเนินจัดทำโครงการและกิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทำให้เกิดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในการจัดการศึกษาที่มีความพร้อมต่อการเรียนรู้ มีการจัดสื่อ อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับผู้เรียน นักเรียนมีความประพฤติที่ดี และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ทั่วถึงทันตามเวลา อีกทั้งนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีความประหยัดอดออม และเป็นบุคคลที่มีจิตอาสา นโยบายที่ 2 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ จากการดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายที่ 2 เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศพบว่า กลุ่มสาระการเรียนรู้ แต่ละกลุ่มสาระมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในด้านต่างๆ เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีการคัดกรองนักเรียนอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิต โดยการเปิดแผนการเรียนที่หลากหลาย เช่น แผนการเรียนการงานอาชีพในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ และมีการจัดรูปแบบการสอนที่หลากหลาย โดยครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทางวิชาการทั้งภายในและภายนอก นโยบายที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ผลการดำเนินการโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายที่ 3 พบว่า ครูโรงเรียนนาจะหลวย มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมต่อการเรียนการสอน มีการพัฒนาหลักสูตรที่ส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประจำทุกปี มีชั่วโมง PLC ตามที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด นโยบายที่ 4 ด้านการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลการดำเนินการโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายที่ 4 พบว่า โรงเรียนได้สรรหาครูต่างชาติ เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถทางด้านการสื่อสาร และมีประสบการณ์ตรงจากเจ้าของภาษา โรงเรียนมีการมอบทุนการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วหน้า จัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน เพื่อนำมาสร้างหลักสูตรทางการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการภายในชุมชน โดยเปิดแผนการเรียนที่หลากหลาย ให้นักเรียนทุกคนสามารถเรียนได้ตามความต้องการของผู้เรียน นอกจากนั้นยังสร้างความร่วมมือกับสถาบันระดับอุดมศึกษา เพื่อแนะแนวการศึกษาต่อทั้งสายสามัญและสายอาชีพทำให้นักเรียนมีความรู้ที่หลากหลาย ในการตัดสินใจที่จะส่งผลต่อการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนในอนาคต นโยบายที่ 5 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากผลการดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายที่ 5 พบว่า มีการบูรณาการหลักสูตรสถานศึกษาเข้ากับโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนทำให้นักเรียนมีกระบวนการคิดและการทำงานอย่างเป็นระบบตระหนักถึงคุณค่าและมองเห็นประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อให้นักเรียนช่วยกันคัดแยกขยะและดูแลความสะอาดของห้องเรียนนำขยะที่ได้จากการคัดมาขาย และนำเงินที่ได้จากการขายไปใช้ในการบริหารห้องเรียน นโยบายที่ 6 ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา ผลการดำเนินการโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายที่ 6 พบว่าโรงเรียนปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา โดยการออกคำสั่งโครงสร้างงานตามหน้าที่ โดยแบ่งระบบการทำงานเป็นกลุ่มงาน รวมทั้งสิ้น 6 กลุ่มงาน และมีการคัดเลือกคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมและกำกับติดตามการประกันคุณภาพของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารงานสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ได้กำหนดเป็นจุดเน้นนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คือ Good Area บริการดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ประสานสัมพันธ์ ทันเทคโนโลยี โดยโรงเรียนนาจะหลวยเป็นโรงเรียนดี ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศแวดล้อมดี เทคโนโลยีทันสมัย ปลอดภัยต่อผู้เรียน ผู้บริหารดี รับผิดชอบในหน้าที่ สำนึกดีมีวินัย จิตใจซื่อ ยึดถือคุณธรรม เป็นผู้นำวิชาการ ครูดี เป็นคุณครูวิถีใหม่ ใส่ใจคุณภาพนักเรียน ภาคเพียรงาน สร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี นักเรียนดี นักเรียนโรงเรียนนาจะหลวย เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ มีจิตสาธารณะ และเปี่ยมทักษะชีวิต ด้านที่ 3 การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1. การประเมินความพร้อมของสถานศึกษาในการเปิดภาคเรียน โรงเรียนนาจะหลวยได้ประเมินตนเอง ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามแบบประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ตามคู่มือการปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งได้ผลการประเมินเป็นสีเขียว หมายถึงโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ 2. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน โรงเรียนนาจะหลวยได้เลือกรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ตามรูปแบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการสลับกลุ่มนักเรียนแบบแบ่งนักเรียนในห้องเรียนเป็น 2 กลุ่ม จัดการเรียนการสอน 4 รูปแบบคือ 1. On-site โดยโรงเรียนสามารถปฏิบัติข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข และสาธารณสุขจังหวัดอย่างเคร่งครัด 2. On Hand โรงเรียนนาจะหลวย จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม ด้านอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนทางไกล โดยการนำหนังสือเรียนแบบฝึกหัด ใบงาน และสื่อการเรียนรู้อื่น ๆ ไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน ภายใต้ความดูแลช่วยเหลือของผู้ปกครองในขณะที่เรียน 3. On Demand การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 4. ออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในลักษณะการสื่อสารสองทาง โดยโรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ 1. ห้องเรียนที่มีนักเรียนไม่เกิน 26 คน จัดนักเรียนเป็น 1 กลุ่ม มาเรียนทุกวันมีจำนวน 4 ห้องเรียน 2. ห้องเรียนที่มีมากกว่า 26 คน คือนักเรียนกลุ่ม A และ B แต่ละกลุ่มสลับวันมาเรียน 3. จัดทำรายชื่อนักเรียนตามกลุ่มเรียน แจ้งให้นักเรียนและครูผู้สอนทราบ 4. กำหนดปฏิทินการมาเรียน และประชาสัมพันธ์แจ้งนักเรียน ครูและผู้ปกครองทราบ 5. ครูผู้สอนกำหนดช่องทางการจัดการเรียนรู้ ประชาสัมพันธ์แจ้งนักเรียน ครูและผู้ปกครองทราบ ด้านที่ 4 ผลที่เกิดกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน สถานศึกษา และการจัดการศึกษา จากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน ส่งผลให้เกิดผลงานดีเด่นในรอบ 6 เดือนดังนี้ 1. รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 5 ในการประกวดอ่านออกเสียง ภาษาไทยระดับประเทศ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาไทยในศตวรรษที่ 21 ร้อยเรียง รากวรรณวรรธน์พัฒนาทักษะภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี ร่วมกับสมาคมครูภาษาไทยแห่งประเทศไทย 2. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน ปล่อยอิสระจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ 3. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน 3D จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน 3D จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ และนี่คือ รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนายสุรชัยโสภาพรหมผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนนาจะหลวย